ហូហើយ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 
លូបុរាណ
លូបុរាណ
ចៃចៃnước nước nước ទៅចេះស្ទះ
อะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีๆ แค่ไอ้ท่อระบายน้ำที่วัดอังกอร์ก็สามารถทำให้คนเขมรนั้นแตกตื่นได้ทั้งประเทศเลยนะครับ แห่ออกมาชื่นชมเขมรโบราณอะไรโน่นนี่นั้นว่าโอ้โห อะไรจะฉลาดขนาดนั้นสร้างวัดมาตั้งนมตั้งนานแต่ท่อเนี่ยยังใช้งานได้อยู่เลย ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้าวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้ คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคน ได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งอย่างวัดอังกอร์ของพวกเขานั่นแหละ ต้องขอเท้าความไว้นิดนึงนะครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย วัดอังกอร์เนี่ยมีการล้างเยี่ยวครั้งใหญ่ เอ้ย ไม่ใช่สิ วัดอังกอร์มีการทำความสะอาดครั้งใหญ่นะครับ ซึ่งสาเหตุที่อยู่ดีๆ มีคนเข้ามาทำความสะอาดครั้งนี้เนี่ย มันก็น่าจะเป็นจากกระแสที่ก่อนหน้านี้ดันมีไกด์ของคนเขมร ดันออกมาไลฟ์สดว่าอยากจะให้มีการจัดการจากผู้เกี่ยวข้องที่ดูแลวัดอังกอร์ เกี่ยวกับเรื่องที่นักท่องเที่ยวจากต่างชาติหรือจากเขมรด้วยกันเองนี่แหละ ที่เวลามาเที่ยวที่วัดอังกอร์ทำไมพวกเขาถึงชอบยืนเยี่ยวบริเวณขอบกำแพงวัดอังกอร์ ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องปกติกันไปหมดแล้ว เพราะจากที่สมัยก่อน เวลาเราเห็นคนมาเยี่ยวที่ขอบกำแพงวัดเนี่ยก็จะมีคนมาตักเตือน แต่ณปัจจุบันนี้แทบไม่มีใครมาเตือนแล้ว เพราะมันเห็นกันจนชินตา ขนาดไกด์นำเที่ยวของคนเขมรเองก็ยังไม่เว้น ยืนฉี่กันแบบสบายใจเฉิบ ซึ่งมันก็เลยยิ่งทำให้นานวันเข้าไปเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคนที่มายืนฉี่ มันเลยทำให้บางจุดของกำแพงวัดอังกอร์มันเหม็นมากๆ ซึ่งทางไกด์ของคนเขมรเขาก็ได้มีการโพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วมันก็เลยมีการรีบสั่งการลงมาจากผู้เกี่ยวข้องนะครับว่า ควรที่จะรีบจัดการกับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเยี่ยวหรือว่าเรื่องการทำความสะอาดวัดอังกอร์ เพราะถ้าหากวัดอังกอร์ของเราเนี่ยมันเหม็นเยี่ยวต่างชาติเขาก็จะดูถูกได้ จะไม่ให้ความเคารพอะไรแบบนี้นะครับ แล้วมันก็มีการทำความสะอาดครั้งใหญ่เกิดขึ้น แต่ประเด็นมันอยู่ที่ในช่วงทำความสะอาดครั้งใหญ่นั่นแหละ เขาก็จะต้องมีการลาดน้ำกันด้วยใช่ไหม แล้วพวกเขาก็ดันไปเห็นว่า เอ๊ะทำไมท่อน้ำของวัดอังกอร์เนี่ยมันสร้างมาตั้งนานไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมท่อมันยังใช้งานได้ดีอยู่เลย ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วมันควรที่จะตันไปตั้งนานแล้วสิ แต่นี่น้ำยังไหลแรงอยู่เลย แล้วก็มีการแห่ออกมาชื่นชมคนเขมรโบราณนะครับ ประมาณว่านี่แหละคือความเฉลียวฉลาดของบรรพบุรุษของเรา แล้วก็ขอบคุณบรรพบุรุษของเขมรมากๆ ที่มีสมบัติเป็นมรดกตกทอดให้กับคนเขมรได้หารับประทานกันจนถึงณปัจจุบันนี้ เพราะถ้าหากไม่มีวัดอังกอร์เนี่ยรับรองว่าคงจะไม่มีนักท่องเที่ยว คนไหนโผล่หัวไปเหยียบที่ดินแดนสนธยาแห่งนี้อย่างแน่นอน แล้วก็มีการโพสต์บอกอธิบายเอาไว้ด้วยนะครับว่าถ้าหากเป็นเขมรยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยก็คงจะไม่สามารถมีสติปัญญาในการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอะไรแบบนี้ได้ ซึ่งนาก็เชื่อนะครับว่ามันก็คงเป็นแบบนั้นแหละ คงจะสร้างกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วไอ้เรื่องท่อระบายน้ำเนี่ยจริงๆน่าจะมีองค์การเกี่ยวกับยูเนสโกเข้าไปลองตรวจสอบหน่อยนะครับว่าที่ท่อระบายน้ำมันยังคงใช้งานได้อยู่เนี่ยมันเป็นสติปัญญาของคนเขมรโบราณจริงๆ ไม่ใช่ว่าพอไปตรวจสอบแล้วเนี่ยข้างในโอ้โห มีเครื่องสูบน้ำโผล่อยู่เครื่องบัลเลอร์อยู่ข้างในนะครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าบรรพบุรุษของเขมรในยุครุ่งเรืองของอังกอร์ พวกเขาเสียสละทั้งแรงกายทั้งชีวิตเพื่อประเทศชาติ เขมรเราสมัยก่อนไม่มีการทุจริตไม่มีการทำลายธรรมชาติ ไม่เหมือนกับเขมรสมัยนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ไม่ใช่คนเขมรแท้ๆ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนเขมรเชื้อสายจีน หรือว่าเชื้อสายเวียดนาม ซึ่งพวกเขาก็คือคนต่างด้าวที่ยากจนแล้วก็เข้ามาใส่ที่กัมพูชา สุดท้ายพวกเขาก็เข้ามาผลประโยชน์ที่ประเทศของเราและพวกเขาก็ไม่เคยสนใจกับสมบัติและวัฒนธรรมของเขมรเลยแม้แต่นิด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบรรพบุรุษของเขมรทิ้งผลงานชิ้นเอกเอาไว้ให้กับคนเขมรรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้มากมาย แต่น่าเสียดายชาวเขมรส่วนใหญ่ดันไม่สนใจที่จะเรียนรู้ และรักษาวันๆกินแต่ของมึนเมาและเล่นแต่เกมการเสี่ยงโชค ช่างเป็นอะไรที่น่าเศร้า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนเขมรสมัยโบราณฉลาดมากๆ สามารถคิดล่วงหน้าได้ว่าจะทำยังไงให้ท่อระบายน้ำมันยังสามารถทำงานได้อยู่ จนถึงณปัจจุบันนี้ ซึ่งพวกเขาคิดถูกต้อง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวิศวกรของเขมรสมัยโบราณถึงขั้นอัจฉริยะ พวกเขาทำงานทุกอย่างด้วยมือและไม่มีอุปกรณ์ไฮเทคใดๆในการสร้าง แต่ท่อระบายน้ำมันยังคงใช้งานได้อยู่ มันช่างน่าอัศจรรย์ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วดูคนเขมรปัจจุบันนี้สิ ขนาดแค่ทำถนนยังทำไม่ดีเลย ใช้แค่ไม่กี่วันก็แตก แล้วก็ต้องซ่อมแซมอยู่แทบจะตลอด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนเขมรโบราณเวลาคิดจะทำอะไรเวลาจะสร้างอะไร ก็มักจะคิดถึงอนาคตของลูกหลานอยู่เสมอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบรรพบุรุษของเขมรเก่งทุกๆอย่างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าสไตล์การออกแบบและการจัดหินนั้นช่างน่าอัศจรรย์เขมรโบราณช่างเป็นคนที่ฉลาดล้ำเลิศมีการวางแผนล่วงหน้าว่าจะจัดเรียงหินยังไงให้ทางน้ำมันยังคงไหลและใช้งานได้จนถึงณปัจจุบันคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากให้คนเขมรในยุคสมัยก่อนเป็นคนออกแบบและสร้างถนนหนทางให้กับเขมรยุคปัจจุบันซะเหลือเกินเพราะปัจจุบันคือถนนหนทางมันแย่มากๆนี่ขนาดสร้างแค่แป๊บเดียวนะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสุดยอดมากๆตั้งแต่เกิดมาจำความได้ก็ไม่เคยเห็นว่าท่อระบายน้ำในบริเวณวัดอังกอร์มันตันเลยแม้แต่จุดเดียวแล้วก็แม้แต่ครั้งเดียวมันช่างน่าทึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบรรพบุรุษของเขมรนั้นช่างเฉลียวฉลาดแต่เขมรยุคปัจจุบันนี้ช่างโง่เขลาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าป่านนี้ไอ้พวกข้างบ้านคงจะทึ่งกับสิ่งปลูกสร้างของวัดอังกอร์คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงว่าท่อระบายน้ำจากสมัยก่อนจะสามารถใช้งานได้ยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้นี่คือความอัศจรรย์ยิ่งของเขมรยุคโบราณขอบคุณพวกท่านมากๆก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์แทบจะ 100% เลยนะก็จะมีการชื่นชมเขมรยุคเก่านะครับว่าฉลาดโน่นฉลาดนี่สติปัญญาล้ำเลิศอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่มีใครฉุดคิดสักคนเลยนะว่าที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรน่าจะลองเอาตาเนี่ยเข้าไปก้มๆเงยๆส่องดูในด้านในหน่อยนะครับว่ามันมีเครื่องปั๊มน้ำโผล่อยู่ด้านในหรือเปล่าเพราะบางทีที่น้าเห็นตอนที่น้ำมันพุ่งออกมาเนี่ยคือมันพุ่งออกมาอย่างกับท่อแตกเลยนะคือมันไม่น่าจะใช่แค่แรงดันน้ำออกมาเฉยๆแล้วมันจะแรงได้ขนาดนั้นมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเครื่องสูบน้ำอยู่ด้านในหรือถ้าไม่มีเครื่องสูบน้ำอยู่ด้านในเนี่ยก็ต้องแบบมีน้ำขังเยอะมากๆแล้วน้ำมันก็ระบายไม่ทันน้ำมันถึงจะไหลได้แรงขนาดท่อแตกแต่วัดอังกอร์เนี่ยเท่าที่หาข้อมูลดูน้ำก็ไม่เคยท่วมขังนะแล้วทำไมน้ำมันถึงได้ไหลแรงขนาดนั้นนะก็มีสงสัยอยู่นิดหนึ่งนะครับหรือถ้าใครที่พอจะมีความรู้ทางวิศวกรยังไงก็เข้ามาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้นาทราบหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะถ้าใครคอมเมนต์ดีเนี่ยเดี๋ยวนะจะรีบเข้าไปกดหัวใจให้กันคนละหนึ่งดวงเลยนะส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของน้าหัวงอกคนนี้แล้วนะจ๊ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสวีดัสครับ